หนึ่งนาทีกับกปถ.
การท่องเที่ยวช่วงที่มีอากาศเย็นสบาย ผู้ขับขี่มักนิยมขับรถไปท่องเที่ยวตามภูเขา ซึ่งเส้นทางบนภูเขาที่มีความคดเคี้ยว มีความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุสูง หากเป็นรถเกียร์ธรรมดาให้ใช้เกียร์ให้เหมาะสมกับระดับความเร็ว ความชันและความโค้ง คือระดับเกียร์ หนึ่งถึงสอง และปรับเปลี่ยนเกียร์เมื่อรถเสียกำลัง แต่ห้ามลากเกียร์จนรถหมดกำลัง ถ้าเป็นรถเกียร์อัตโนมัติให้ใช้เกียร์สองในการขับรถขึ้นลงเขา และสลับใช้เกียร์ D เมื่อรถวิ่งบนทางราบ ห้ามขับรถด้วยความเร็วสูง ที่สำคัญต้องชะลอความเร็วก่อนขับรถเข้าโค้ง และต้องระมัดระวังรถที่วิ่งสวนทางมา อย่าเหยียบเบรกหรือหยุดรถกระทันหัน เพราะรถอาจเสียการทรงตัว และควรเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษหากต้องขับผ่านเส้นทางที่มีหมอกลงจัด เพราะเส้นทางจะเปียกลื่น ควรเปิดไฟหน้ารถ ไฟตัดหมอก ขับรถให้ช้ากว่าปกติ ไม่แซง และไม่เปลี่ยนช่องทางหรือหยุดรถกระทันหัน
ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน กรมการขนส่งทางบก กระทรวงคมนาคม